ได้แล้วจ้าเกาเหลาค่ะ อะไรดีคะ เอาเกี๊ยวกุ้งค่ะ เกี๊ยวกุ้งนะจ๊ะได้เลยค่ะ เอาอะไรดีคะ เอาไหมคะ เอาได้ค่ะ แต่มันจะติดใจนะคะ นี่ไม่ถ่ายรูปไปเผื่อพ่อบ้านเหรอคะ เพราะว่า พ่อบ้านมากินก๋วยเตี๋ยวส่วนมากจะถ่ายรูปไปฝากแม่บ้าน ค่ะ และนี่แม่บ้านทั้งนั้นเลยพ่อบ้าน นี่ไม่ให้พ่อบ้านมากันเลย มาต่อคิวกันเลยเหรอคะ โอ้โหน่าสงสารพ่อบ้าน เดี๋ยวพ่อบ้านไม่ต้อง อืม